สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้ ก็ คิดว่าน่าจะเข้าโค้งสุดท้ายแล้วแหละ ต่อไปเป็นนัดที่ 14 นะครับ นัดที่ 13 จบไปเรียบร้อยแล้วครับ ตามตารางเลยครับ ก็อาร์เจนตินานำโด่งเป็นจ่าฝูงเลยครับแหมโอ้โหก็นำโด่งเป็นจ่าฝูงแล้วหมายถึงว่าคะแนนมันทิ้งห่างมากเลยครับ อาร์เจนตินานะครับขณะนี้เนี่ยแข่ง 13 นัดชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับมีอยู่ 28 คะแนนนะครับ ทิ้งห่างเอกวาดอร์รองจ่าฝูงไป 6 แต้มนะครับจริงๆเอกวาดอร์เนี่ยน่าจะได้แต้มเป็น 25 แต้มนะไปถูกหักเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งโดนลิบ 3 แต้มเลย เอกวาดอร์เนี่ยมี 22 แต้มนะครับตามด้วยบราซิลเนี่ยขึ้นมาแล้วฮะก่อนหน้าเอกวาดอร์เตะเนี่ยขึ้นที่ 2 นะครับหลังจากเอกวาดอร์เก็บ 3 แต้มได้ก็เขี่ยบราซิลลงมาอยู่อันดับที่ 3 โดยเรียกว่าอะไรอาริซงเจ็บอีกแล้วแหมมาลิเวอร์พูลเจ็บ 3 ตัวเลย FIFA Day รอบนี้มีกาเฟนแบก มี โคนาเต้แล้วก็ล่าสุดก็นี่แหละครับ อาริซงนะครับบราซิลมี 21 แต้มนะครับอุรุกวัย 20 แต้ม ปารากวัย 20 แต้มและโคลัมเบียใน 19 แต้มที่เหล่านี้มันได้เข้ารอบแน่นอนอยู่แล้วฮะ ได้เข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย แน่นอนอยู่แล้วถึงแม้เหลือการแข่งขันอีก 5 นัดก็ตามเหอะ เพราะว่าความแข็งแกร่งและมาตรฐานเนี่ย น่าจะสามารถผ่านเข้ารอบได้สบายๆเลยครับ โบลิเวียมี 13 แต้มเนี่ยต้องลุ้นเพย์ออฟกันนะครับเนี่ยโบลิเวียเวเนซุเอลาเปรูแล้วก็ชิลีนะลุ้นขึ้นที่ 7กันนะเอาที่ 7 นะครับไปเพย์ออฟกับอีกทวีปหนึ่งนะครับผม นี่คือล่าสุดนะครับของตารางคะแนนของฟุตบอลโซนอเมริกาใต้นะครับ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับวันที่ 26 นะครับวันที่ตรงกับวันพุธที่ 26 นะครับเวลาตามนั้นเลยครับ ก็โบลิเวียนะครับจะพบกับเวเนสโทษนะครับโบลิเวียจะพบกับอุรุกวัยนะครับตรงกับวันพุธที่ 26 นะครับเวลาก็ตี 3นะครับหลังจากนั้นก็เตะ ทุกคู่ 4 คู่พร้อมกันเลยนะครับ 7 นาฬิกาโดยเริ่มต้นที่ชิลีพบกับเอกวาดอร์นะครับเวเนซุเอลาพบกับเปรู โคลัมเบียพบกับปารากวัยและก็อาร์เจนตินาพบกับบราซิลนะครับแหมก็แหมแชมป์โลก อดีตแชมป์โลกเจอกันนะครับเนี่ย ถือว่าไม่รู้จะบิ๊กแมตช์ยังไงอาร์เจนตินากับบราซิลเนี่ยเป็นแมตช์ในฝันเลยครับ 7 นาฬิกานะครับทั้งหมดนี้คือโซนอเมริกาใต้นี่คือเข้ารอบ น่าจะการันตีเข้ารอบหลายๆทีมแล้วแหละนี่ดูทรงแล้วถึงแม้ว่าจะเหลือการฟาดแข้งอีก 5 นัดนะครับ อย่างอาร์เจนตินากับบราซิลเนี่ย แอดมินคิดว่าให้อาร์เจนตินาครับเชียร์อาร์เจนตินาครับ <laughs> ก็บราซิลเนี่ย ฟอร์มล่าสุดเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ปังนะครับถ้าชนะโคลัมเบียได้แค่ 2-1 ถือว่ายังไม่ปังนะครับเกือบเสมอแล้วกันเกือบแบ่งแต้มกันไปเอาตามนี้ก่อนนะครับผมติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับโค้งสุดท้ายของ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอเมริกาใต้ครับใครจะตาม ญี่ปุ่นเข้าไป ในรอบสุดท้ายการันตีเข้าไปในรอบสุดท้ายครับโปรดติดตามนะครับแอดมินคิดว่าโซนอเมริกาใต้เนี่ยที่จะตามญี่ปุ่นเข้าไปการันตีเป็นทีมที่ 2 เข้าไปนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ